5 อันดับของเล่นที่ขายดีที่สุดใน Digital Kids ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ Digital Kids
เย้ และสำหรับในวันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแปลกหูแปลกตากันไปสักนิดนึงเนาะเพราะปกติเนี่ยจะเป็นโค้ชวูฟมารีวิวหุ่นยนต์กันใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอฉีกแนวออกมาหน่อย เพราะว่าในวันนี้เราจะพาทุกคนมาจัด 5 อันดับของเล่นที่ขายดีที่สุดใน Digital Kids กันค่ะ
และสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกของเล่นชิ้นไหนให้กับคุณหนูๆนะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปนี้เลยนะ หลังดูจบปุ๊บนะคะ จะสามารถเลือกของเล่นได้ถูกใจน้องๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มการจัดอันดับกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
เย้
อันดับที่5 Windows Art Windows Art ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าอยู่คู่บุญคู่กับเราเนี่ยมานานมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าเกือบตัวแรกๆเลยนะคะ ที่ทาง Digital Kids เนี่ยได้นำมาจำหน่าย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวิธีเล่นนะคะก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่น้องๆเนี่ยเลือกสีที่ชอบนะคะ มาบีบลงบล็อกแม่แบบที่เขามีไว้ให้ แล้วรอจนสีแห้ง เพียงเท่านี้น้องๆก็ได้ผลงานสวยๆ มาแขวนโชว์ไว้ที่หน้าต่างบ้านกันแล้วค่ะ
ส่วนเจ้าตัว Windows Art นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี 6 แบบด้วยกันนะคะ มาดูที่กล่องแรกกันก่อนเลยเนาะ นี่กล่องแรกนะคะ กล่องม่วงตัวนี้เลยนะ จะเป็นลายขนมหวาน น้องๆคนไหนนะคะ ที่ชอบการทำขนมหวานหรือว่าชอบกินนะคะ สามารถเลือกตัวนี้เนี่ยไปเล่นได้นะ
ค่ะ แล้วก็ลายที่2นะคะจะเป็นลายไดโนเสาร์ น้องๆคนไหนที่ชอบความเป็น Jurassic World นะคะ ก็เลือกกล่องนี้ไปเล่นกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นลายรถยนต์นะคะ ลายนี้นะคะจะมีรถยนต์ให้น้องๆเลือกกันทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะ ก็จะมีรถตู้ รถตำรวจ เฮลิคอปเตอร์ รถพยาบาล รถดับเพลิง แล้วก็รถซิ่งนะคะ น้องๆคนไหนที่เป็นสายซิ่งเนี่ยแนะนำว่ากล่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ
ค่ะ และลายต่อไปนะคะจะเป็นลายส่งความสุข ลายนี้นะคะจะรวมหลายๆลายไว้ในกล่องเดียวกันเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ นี่กล่องสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้เนี่ยจะเป็นลายเจ้าหญิง น้องๆคนไหนที่ชอบความแบบ princess ความเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ แนะนำว่ากล่องนี้เนี่ยตอบโจทย์น้องๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ ลายสุดท้ายนะคะ ลายที่ 6 คือลายสวนแสนรัก น้องๆคนไหนที่รักธรรมชาตินะคะ ชอบดอกไม้หรือการตกแต่งสวนนะคะ ก็รับกล่องนี้ไปเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 4 DIY Crystal
DIY Crystal นะคะ บอกเลยว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเอาใจน้องๆสาย DIY สายออกแบบแน่นอนเลยค่ะ เพราะของเล่นชิ้นนี้นะคะ จะมาช่วยปลุกปั้นความเป็นดีไซเนอร์ให้กับตัวน้องๆนะคะ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลข้อมือ หรือว่าแหวนนะคะ ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยได้หมดเลยนะ
ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันค่ะ จะมีทั้งกล่องเล็กและกล่องใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูที่ลายแรกกันก่อนเลยนะคะ ลายแรกนะคะ ก็จะมีเป็นลายไดโนเสาร์แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีลายขนมหวาน แล้วก็มีลายโพนี่นะคะ นี่ลายนี้บอกเลยว่าน่ารักมาก
ค่ะและลายต่อไปนะคะจะเป็นลายเครื่องประดับลายเจ้าหญิง และสุดท้ายนะคะจะเป็นกล่องใหญ่นะคะซึ่งจะรวมทั้งหมด 3 ลายอยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งจะมีลายเจ้าหญิง ลายโพนี่ แล้วก็ลายเครื่องประดับค่ะ คุ้มสุดๆไปเลย เอาเป็นว่าถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะ เห็นแววความเป็นดีไซเนอร์ในตัวของน้องๆเนี่ยก็สามารถซื้อไปลองกันได้เลยค่ะ
อันดับที่ 3 Sticky Art
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าตัวแรก ๆ เลยนะคะ ที่ทาง Digital Kids เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายขนานคู่กับเจ้าตัว Windows Art และที่สำคัญ Sticky Art ตัวนี้มี packaging ที่เป็นของบริษัทเราเองด้วยนะ ขายดีจนต้องตีแบรนด์กันเลยทีเดียว
ส่วนวิธีการเล่นเจ้าตัว Sticky Art นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Windows Art เลยนะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่า Sticky Art นะคะ จะไม่มีบล็อกแม่แบบสำหรับลงสีเนี่ยมาให้นะ จะเหมาะกับน้องๆที่แบบชอบการวาดรูปแบบจ๋าๆซะมากกว่านะคะ Sticky Art นะคะ จะมีให้เลือกกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะ ก็จะมีนี่กล่องม่วงนะคะ เป็นกล่อง Sticky Art ลาย glitter กล่องนี้นะคะจะเหมาะกับน้องๆที่ชอบความแบบ glitter วิงวิงซะมากกว่านะ และก็นี่ขอบอกเลยนะคะว่าทุกของเล่นที่ซื้อจากทาง Digital Kids เนี่ยจะมีสติกเกอร์ Invoice แบบนี้เนี่ยติดมาให้ทุกกล่องด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นตัวการันตีนะคะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมาจาก Digital Kids จริงๆ ต่อไปค่ะ นี่เป็นลายพาสเทลแบบนี้ ลายนี้นะคะจะเหมาะกับน้องๆที่ชอบความแบบสายหวานนะคะ น้องๆคนไหนที่ชอบความแบบมุ้งมิ้งหวานๆพาสเทลนะคะ แนะนำกล่องนี้เลยนะ
และลายสุดท้ายนะคะก็คือลาย Digital Kids ของเรานั่นเองค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลาย glitter คล้ายๆกับกล่องม่วงเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต่างกันที่เวอร์ชั่นค่ะ เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย แต่ว่าเจ้าตัวกล่องม่วงเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ที่สำคัญนะคะ กล่องนี้บีบง่ายกว่าด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไม Sticky Art ถึงอยู่คู่กับเรามานานนะคะ แนะนำให้ผู้ปกครองนะคะ ลองซื้อไปให้ลูกๆหลานๆเล่นกันได้นะคะ อันดับที่ 2 Magic Gel
เย้ จะบอกว่า2ตัวนี้นะคะ พวกเราเนี่ยชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเขานะคะสามารถทำให้สีธรรมดาๆเนี่ยกลายเป็นเยลลี่เด้งดึงๆเนี่ยได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นภาพประกอบให้ดูตรงหน้าจอนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะทุกคนก็จะมีเป็นกล่องเล็ก กล่องเล็กนะคะ ก็จะมีสีนีออนเรืองแสงมาให้ในกล่องด้วยนะ สามารถปิดไฟและเรืองแสงได้เลย ส่วนกล่องใหญ่นะคะ ตรงนี้พิเศษตรงที่ว่าจะมี glitter วิงวิงเนี่ยมาให้ด้วยนะ
ค่ะ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ เหมาะกับน้องๆที่ชอบความตื่นเต้น และติดมือถือมากๆ การพาน้องๆเล่น Magic Gel ในช่วงวันหยุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะ ที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้พักสายตาและอยู่ห่างจากหน้าจอมือถือด้วยค่ะ
และมาถึงอันดับสุดท้าย ไหนมีใครดูถึงตอนนี้กันบ้างคะ
หรือว่าหลับกันไปหมดแล้วเอ่ย
ถ้าเกิดใครยังไม่หลับนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในตอนนี้นั่นก็คือปากกาเจล48สี
By Digital Kids
เย้ เรียกได้ว่าสินค้าตัวนี้นะคะขายดีจนต้องตีแบรนด์กันเลยทีเดียวนะ เนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้นะคะ มันดีมากๆเลยนะทุกคน ปากกาตัวนี้นะคะ มันสามารถเรืองแสงในที่มืดได้ด้วยนะ แต่ว่าจะต้องใช้แสงไฟสีฟ้าในการส่องนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพวิดีโอให้ดูกันนะ ปากกาตัวนี้นะคะ เขียนลื่นติดง่ายแล้วก็ไม่ซึมกระดาษด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าราคาหลักร้อยที่คุ้มค่ามากๆเลยนะ
และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เปิดเทอมอยู่ด้วย การที่นำปากกาเจล 48 สี by Digital Kids ของเราเนี่ย ไปเป็นตัวช่วยในการจดเลคเชอร์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีได้เหมือนกันค่ะ
และนี่ก็คือ 5 อันดับสินค้าขายดีของเราค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย
ค่ะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจของเล่นเสริมทักษะ by Digital Kids นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย